โอเค ตอนนี้กรุงเทพเขตคันนายาวฝนกำลังตกอยู่จ้าอุ้ยทุกคนส่งข่าวหนูเออส่งข่าววันมาบ้างค่ะ เป็นยังไงบ้างใครอยู่ตรงไหนจังหวัดอะไรใครมีอะไรขายร้านอยู่ตรงไหน บอกหน่อยค่ะทุกคน เดี๋ยววันจะพูดให้เร็วส่งมาส่งมา ใน YouTube จะเห็นแบบภาพไม่ค่อยชัดเนาะใช่ไหมพี่อ้อมเห็นภาพเห็นภาพไม่ค่อยชัดใช่ไหมย่าหลินสวัสดีค่ะบ้านย่าหลินเป็นยังไงคะกินข้าวแล้วก็พักผ่อนนะคะ กินข้าวแล้วน่าจะนอนแน่เลยคลองสามฝนโปรยปลาย แล้วย่าหลินไปทำอะไรคลองสามเนี่ยคลองสารหรือคลองสาม โอโอเคคลองสานคลองสาน <laughs> สายตาไม่ค่อยดีแล้วย่าหลิน คลองคลองสานเหมือนฝนจะตกฟ้าครึ้มๆมามามาส่งข่าวมาเป็นยังไงบ้าง อ่า ที่ไหนเป็นยังไงบ้างสบายดีพี่ๆน้องๆชาวลาวอยู่ลาวอยู่ตรงไหนกันจ้า พูดถึงความไม่น่ารักของวันต่อเนาะ <laughs> พี่นึกอนุญาตให้พูดตรงๆมาสิพี่นึก <laughs> มันเป็นคน ไม่ค่อยเออเอออห่อหมกกับคนอื่นเท่าไหร่ค่ะขออนุญาตพูดตรงๆนะวันเป็นคนหัวแข็งทุกคนมีใครเปลี่ยนอะไรวันยากมากค่ะ เป็นคนที่ดื้อเงียบทุกคน แล้วก็ ต่อต้านคนอื่นอยู่ตลอดเวลาดีตรงที่เราอะเอาตัวรอดได้เท่านั้นเองค่ะตรงที่เรารับผิดชอบตัวเองได้เราก็เลยรอดมาถึงทุกวันนี้ทุกคน แล้วก็ ไม่ค่อยเปลี่ยนอะไรเพื่อใครค่ะ พูดตรงๆนะ ไม่ค่อยแคร์คนอื่นเท่าไหร่ค่ะทุกคนไม่ค่อยแคร์คนอื่นเท่าไหร่แล้วก็ ยึดความความสะดวกของเราเองเป็นหลักค่ะ สมมุติว่ามีใครต้องการให้เราเปลี่ยนอะไรนะคะแบบที่ที่เราไม่สบายใจอะทุกคนเขาบอกว่าเธอเปลี่ยนดูสิแต่เธอจะเป็นคนที่ดีขึ้นคนจะรักเธอมากขึ้นนะวันจะถามตัวเองว่าเราต้องการคนรักเราหรอชีวิตนี้ถ้าสมมุติว่าไม่มีสมมุติว่าคนรักเราเท่าเดิมไม่มากขึ้นเราอยู่ได้ไหมถ้าเราอยู่ได้วันก็ไม่แคร์นะคะทุกคนวันก็ไม่ค่อยแคร์อะเหมือนหลายๆป้าๆแม่ๆหลายๆคนน่ะน่ารักในเพจ ชอบบอกว่าไม่ไม่ทำแบบนี้อย่าทำแบบนู้นเดี๋ยวคนไม่ชอบหนูอะไรบางประมาณเนี้ย หนูรู้นะคะว่ามันคือความห่วงใยทุกคน แต่ถ้าเราเปลี่ยนอะไรไปในแบบที่คนอื่นเขาชอบเราอะบางทีเราไม่เป็นตัวเองนะ แล้วเรามีความสุขจริงเหรอ วันเลย เลือกที่จะ ปรับบ้างนิดหน่อยแต่ให้เปลี่ยน ไม่ไหวนะทุกคน ไม่ชอบไม่ชอบการไม่เป็นตัวของตัวเองนะคะชอบเป็นตัวเองมากที่สุดเพราะว่าเรารักตัวเองค่ะทุกคนเราไม่ได้เอาเวลาไปรักคนอื่นมากกว่ารักตัวเองนะ แต่ถ้าเราเป็นคนที่ ขาดความรักความอบอุ่นแล้วเราคิดว่าถ้ามีคนรักเราเยอะๆมันคือความสุข คุณทำเลยค่ะทุกคนทำเลยเราทำในแบบที่ที่เรามีความสุขนะ เราไม่ต้องไปฟังคนอื่นสมมุติว่าวันพูดแบบนี้แต่คุณเป็นคนที่ชอบปรับให้คนรักคุณมากๆแล้วคุณมาฟังวันแบบนี้คุณรู้สึกแบบโอ๊ยไม่เอาถ้าคุณเปลี่ยนมาเป็นเหมือนที่วันพูดคุณอาจจะไม่สบายใจ อันนั้นก็คือคุณไม่เป็นตัวของตัวเองไงเราพยายามทำให้ให้ ให้เราเป็นตัวเองในแบบที่ดีขึ้น แต่ไม่ได้เปลี่ยนตัวเองซะทุกอย่างแบบนั้นน่ะทุกคนทำเลย อย่าเปลี่ยนตัวเองจนจนไม่เหลือความเป็นตัวเองอ่ะอืมไม่รู้สิ